มาด้มาช่วยกันเถอะแม่ไปลางเส้อชายกันเถอะม่โอเคโอเคจน่ไปล้งโปเล็กันเละโอเคโปเล็กเอาโปเล็ไรเอาโปเล็ของโอเคเอาให้นะเอาโปเล็กให้ฉุนดังเลยนะ